สวัสดีมากมายค่ะ และยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Waresine นะจ๊ะ พบกันทุกวันพุธแบบนี้หมายความว่าเรากำลังอยู่ในรายการ Waresine bakery คลิปนี้ทรายจะพาไปทำเมนูอะไรนั้นเดี๋ยว ไปดู intro กันก่อนนะคะ จริงๆเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแหละ อยากจะพาไปดู intro กันก่อนค่ะไปกัน เอาล่ะ กลับมาแล้วนะคะกับ intro ไม่มีอะไรพาไปดู <laughs> ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Waresine เป็นครั้งแรกค่ะ ดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตาม Waresine Baking Studio ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะทรายก็จะพาไปทำเมนูคุกกี้ชาไทย คุกกี้ชาไทยของทรายนะคะ จะเป็นคุกกี้ที่เป็นคุกกี้แช่เย็น แล้วก็ใช้วิธีการกดพิมพ์กดลงไปนะคะ คือ อยากจะบอกว่าลักษณะของเขาง่ายๆเลยนะคะ คือปกติแล้วเราเห็นคุกกี้เนี่ย คือในช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลการมอบของขวัญ ให้กับอาจจะเป็นพี่เพื่อนญาติพี่น้องใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเราจะเห็นก็มีรสชาติของคุกกี้ก็จะมีแค่วานิลาหรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งอันนี้ทรายก็ทำมาเป็นรสคุกกี้ชาไทย สไตล์แบบเรากินชานมเย็นอะไรประมาณนี้นะคะเอาล่ะแล้วมันจะอร่อยไหม หรือมันจะ แข็งไป หรือว่าจะกินไม่ได้ ท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาชิมกันจะไปลงมือทำคุกกี้ชาไทยกันเลยดีกว่าค่ะ ไป กันเลย และนี่คือส่วนผสมของคุกกี้ชาไทยนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรมั่งจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ น้ำตาลป่น ไข่ไก่ค่ะ กลิ่นวานิลาบัตเตอร์ ใช้เป็นกลิ่นวานิลาบัตเตอร์นะคะ แล้วก็น้ำชาไทยค่ะ สูตรเฉพาะ Waresine bakery Cafe เท่านั้นค่ะ เนยสดจ้ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการตีเนยสดให้อ่อนตัวนุ่มนิ่มประมาณนี้เลย พอเขาเริ่มนุ่มนิ่มนะคะ เราใส่น้ำตาลป่นลงไปทีละน้อยจนหมดนะคะ แล้วก็ตีให้เขาขึ้นฟูเบานะ จากนั้นตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปทีละฟองนะคะ ตามสูตรระบุเท่าไหร่ใส่จนหมดนะ แต่ว่าใส่ทีละฟองเท่านั้นค่ะ สุดท้ายที่เราใส่ไข่ไก่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะแต่งกลิ่นวานิลาบัตเตอร์เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วขั้นตอนก่อนรองสุดท้ายนะคะทรายจะใส่แป้งสลับกับน้ำชาไทยนะคะ ซึ่งเหมือนกับวิธีการที่เราตีบัตเตอร์เค้กเลย การตีบัตเตอร์เค้กเนี่ยเทคนิคก็คือเราจะต้องเริ่มต้นด้วยแป้งแล้วก็จบลงด้วยแป้ง แต่ทีนี้วิธีการทำคุกกี้เนี่ยเช่นเดียวกันเราจะไม่ตะล่อมส่วนผสมนาน เพราะว่าจะทำให้เนื้อคุกกี้ของเราเหนียวนั่นเองจ้ะ หลักการเดียวกับการทำบัตเตอร์เค้กเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราใส่ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันตอนที่เราขึ้นรูปคุกกี้กันเลยค่ะ อย่าลืมที่จะเช็คส่วนผสมด้านข้างชามอ่างของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยทรายจะใช้แรปพลาสติกนะคะ ตักคุกกี้ขึ้นมานะ แล้วก็ฟิล์มเขาค่ะ แล้วก็รีดด้วยไม้คลึงแป้งนะคะ ระหว่างที่จะนำไปแช่เย็นเนี่ย ให้ทุกคนหาแผ่นพลาสติกหรือหลังถาดอบก็ได้นำเข้าตู้เย็นก่อนสักประมาณ 10-20 นาที แล้วแต่ใครสะดวกเวลาไหนและความเย็นในตู้เย็นของแต่ละบ้านประมาณนี้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อคุกกี้ของเราจะกดได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่มีอะไรเลย พอเราแช่คุกกี้เสร็จเรียบร้อยได้เวลาครบที่กำหนดแล้วเนี่ย ทุกคนมีพิมพ์กดคุกกี้แบบไหนเลือกใช้ได้ตามขนาดที่ตัวเองมีเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการกดพิมพ์คุกกี้เนี่ย สมมติว่าทุกคนใช้พิมพ์กดขนาดใหญ่ ก็ให้กดคุกกี้เนี่ยแล้ววางเนื้อคุกกี้ไว้ที่ถาดนะในขนาดเดียวกันนะคะ ไม่ผสมเล็กใหญ่นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้คุกกี้ที่มีขนาดชิ้นใหญ่อะสุกช้าชิ้นเล็กก็ไหม้ไปแล้วสรุปก็คือไม่ได้กินนะคะเอาล่ะเดี๋ยวทรายขอตัวกดคุกกี้ให้ครบจำนวนถาดแล้วก็เนื้อคุกกี้หมดนะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันตอนอบเลยค่ะ ถึงเวลาที่เราจะนำคุกกี้เข้าอบแล้วนะคะ เตาอบที่บ้านทรายนะอยู่ที่ 160 องศาเซลเซียสค่ะ ทรายอบอยู่ที่ 20-25 นาทีนะคะ เตาอบเฉพาะเตาอบที่บ้านทรายนะ ทุกคนคาดคะเนอุณหภูมิที่เตาของตัวเองได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะ แซะคุกกี้ออกจากถาดอบค่ะ แล้ววางพักทิ้งไว้บนตะแกรงรอเขาเย็นสนิทนะคะ เตรียมบรรจุภัณฑ์ที่ทุกคนจะใส่ได้เลยนะ แล้วก็แพ็กเกจจิ้งให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันตอนชิมเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำคุกกี้ชาไทย ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย บอกตามตรงนะคะว่าไม่ได้สาธิตการทำ icing glaze นะที่เขาเป็นแบบเพ้นลายด้านหน้า แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครมีพิมพ์กดที่เป็นรูปต่างๆแล้วแต่จะใช้รูปไดโนเสาร์หรือว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าจะเป็นกล่องของขวัญก็ไปหาดูที่ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียสำหรับช่วงใกล้เทศกาลการมอบของขวัญนะคะ ก็ส่งต่อความอร่อยให้กับทุกคน แล้วกันนะจ๊ะ ประมาณนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำดนตรีนะคะนะทำเพลงเหมือนเดิม ชิมกันเลยดีกว่าจ้า นี่ค่ะ หยิบมาเรียบร้อยแล้วจากด้านล่างนะคะ นี่ กล้องก็คือชัดเจนเวอร์วังอลังการว่า ไซจะทำเป็น2แบบนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือในคลิปอะที่ไซทำอะไซทำทั้งหมด3แบบ ก็คือจะมีรูปหัวใจใช่ไหม แล้วก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรดอกซากุระป่ะ น่าจะใช่ น่าจะใช่นะคะ ประมาณนี้ก็ คือสามารถหาพิมพ์ที่มันใหญ่กว่านี้ได้นะ คืออาจจะเป็นวงประมาณนี้ก็ได้ เนี่ย แบบเนี้ย กลมๆใหญ่ๆได้เลย ก็คือ ไปหา icing glaze เคลือบเอาละกันว่าอยากได้ลายแล้ว โอ้ ไอเดียเยอะแยะมากมายนะ L จง IG โอ้ น่ารักกรุบกริบนะคะ และเดี๋ยวไซจะมาแบ่งเป็น icing glaze คือเดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วกันว่า เขาจะเป็นยังไงอ่ะ คราวนี้เราจะชิมนะคะ ซึ่งไซขอเนี่ยชิมเป็นตัวเปล่าๆอันนี้นะคะ เพราะว่า คืออันเนี้ยเดี๋ยวถ้ากินแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะหกเลอะห้องไม่มีอะไร เพราะว่าอยู่บนห้องนอนนะคะ คืออาจจะไม่สะดวกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าด้านล่างก็มีกิจกรรมอะ เอาไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสำหรับด้านล่าง เริ่มเลยฉีกและชิมนะคะ ซึ่งก็จะมีเสียงดังกรุบแกรบกรุบกรุบ ชิมรูปอะไรดีก็ไม่ได้ มีเยอะ ชิมรูปหัวใจแล้วกัน ชิมรูปหัวใจ เน่ อ้าวกล้องอันไหน นี่มาแล้วนะคะ กลิ่นก็คือ ก็กลิ่นชานม ก็คือชานมเย็นอะคือใคร คือชาเย็นอะชานมสีส้มอะ ก็กลิ่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่ค่อยแบบกลิ่นชาอาจจะไม่แรงมากนะคะ เพราะว่า ทรายอาจจะเก็บชาไว้นานไปนิดนึงก่อนจะมาทำเริ่มเลย ก็กรุบกรอบ ก็คือเป็นคุกกี้ คือคุกกี้นะคะ เขาจะมีความแบบ คุกกี้ที่เป็นกดแบบเนี้ย ที่เขาจะมี icing glaze เคลือบด้านบนอ่ะ เขาจะเป็นสไตล์ของเขา คือเขาจะเป็นแบบรสชาติเขาจะหวานหวานหน่อย แล้วก็ เนื้อสัมผัสเขาจะมีความ แข็งกระด้างนิดนึง เพราะว่าคือเนี่ยให้ดูว่าเขาเป็นคุกกี้แบบ เคาะได้อ่ะ ได้ยินเสียงไหม คือเป็นคุกกี้ประมาณนี้ ถามว่ามีความแตกหักใด ๆ อะไรไหมก็ ต้องมีอ่ะเพราะว่าเขาเป็นคุกกี้ที่ มอบให้กับเป็นของขวัญเนี่ยเขาก็จะเก็บนานนิดนึงเขาก็เลยจะต้องทำ เนื้อคุกกี้ที่มีเนื้อสัมผัสแบบ ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ เนื้อก็จะเป็นงี้ นี่คือเนื้อคุกกี้ด้านใน ประมาณนี้ นะจ๊ะ ลองไปทำดูแล้วกันนะคะสำหรับ คุกกี้ชาไทยแล้วก็เดี๋ยวไปเคลือบ glaze icing ใดๆก็คือทุกคนไปหาสูตรกันได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวไว้ ไซจะมาแบ่งปันอาจจะเป็น how to baking กับ Waresine ก็ฝากติดตามกันในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะจ๊ะแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ไซด้วยนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางด้วยกับทางแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio นะคะ ที่นี่จะมีการอัปเดตเรื่องตารางเรียนการทำขนมประจำเดือน ประจำสัปดาห์ แล้วก็ประจำวันสามารถดูโพสต์อัปเดตได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าอยากเรียนทำขนมหรือว่าปรึกษาเรื่องคอร์สเรียนทำขนมทุกคนก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ Line @waresine นะคะ มีแอดด้านหน้านะ WARESSINE Waresine ค่ะไซก็ สามารถเข้ามาขอรับคำปรึกษาว่าไม่ถนัดเรียนทำขนมตัวนี้ต้องหรือว่าไม่มีพื้นฐานทำอะไรก่อนได้เรียนอะไรก่อนได้นะคะไซก็จะแนะนำให้ทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทำดูนะคุกกี้ชาไทยก็เพิ่มอรรถรสหลากหลายให้กับ การกินคุกกี้ของเราละกัน เอาไว้เดี๋ยวเคลือบหน้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ โอเค ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบคลิปนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าใส่จะพาไปทำเมนูอะไรนั้นก็ติดตามกันที่รายการ Waresine bakery ทุกวันพุธได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปกินคุกกี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass DJ.